บ่าย 5 โมงเย็นเนาะ
มาแล้วนะคะ พ่อเปาแม่ออฟสาวปานนะคะ
บอกมาไม่เจอใครสักคนโทรถาม
มาถึงแล้ว
อะไรนะแม่บุญถิ่นเขาบอกว่ามาถึงสกลแล้วอ้าวตายแล้วว่าเรายังอยู่กับท่อม
<laughs> ก็มาถึงสกลจริงๆ นี่นะคะ แม่ออฟก็มาถึงแล้ว
ฟ้าทำไมมาเร็วจัง
ไม่เร็วนะผมมาช้ากับบางคนอีกอ่ะ
ไม่เร็ว
พอมาถึงนี่เจอกันเต็มเลยตรงนี้
<chuckles> เจอกันเต็มเลย
ตอนแรกก็คุยกันบอกจะมาด้วยกัน
นี่นะคะมาถึงแล้วนะคะจำปาดง
มีคนที่นี่แหละโชคดี
คนที่นี่แล้ว
แต่เราไม่ค่อยมี
คนนี้แล้วนี่
ปลั๊กไฟได้อย่าจับ
คนนี้แล้วเนี่ยกำลังกินอยู่นี่
แต่รู้สึกว่า
<laughs> คนนี้นะถูกนะคะ เพราะว่าเขาโชคดีโชคดี
เสียงไม่มีแล้วอ่ะเฮมาเนี่ย
อืม
เอ้าเสียงไม่มีเลยอ่ะ
เสียงไปไหนหมด
ดูมินน้อยดูมินน้อย
นี่นะคะ มีน้อยก็เป็นลิง
สวัสดีหรือยังอ่ะ
กำลังดื้อกำลังชน
เร็วๆสวยๆสวยด้วยอ่ะสวัสดีก่อนลูก
ไปแล้ว
ไม่น่ารัก
ไปแล้ว
สวัสดีค่ะก่อน
ดูครับ
<coughs> นะคะสามสาวมา
บอก ขอให้เล่นตาม
ถึงกันแล้วนะคะ มาถึงก็ประมาณเกือบค่ำนะคะ
เมื่อยแล้วละมั้ง
เพราะว่า
เมื่อยแล้ววันนี้สวัสดีไปเยอะแล้ว
พวกเรามาถึงก่อนนะคะมาตั้งแต่
ตามจนเมื่อย
สงสัย เมื่อยแล้ว
เพราะว่ามาเตรียมงานตั้งแต่
ใครเก่งเนาะ
ตอนบ่ายๆนะคะช่วงบ่าย
พี่พลอยเก่งแล้วพี่พลอยสวัสดีแล้วสวัสดีค่ะ
ไปแล้ว
อะไรใครจะทำตามเออเบ๊เก่งนะวินไม่เก่งเลย
โอ้ไอสิพริกจะพริกไง
มาแล้วก็พากันมาทำกับข้าวนะคะ
พริกไง
เตรียมการเตรียมงานอยู่
มดมดมดไหมปัดออกให้
มาแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมงานนะคะ ข้างในป้าไทยบ้าน ย่าอาชิแล้วก็ลุงปุ๊นะคะ ก็กำลังทำ กับข้าวกับปลานะคะ ให้กับ ชาวบ้านที่มานะคะ ประดับผ้าเนาะก็เลยมา ต้องเตรียมงานนะคะ ทำกับข้าวเลี้ยงนะคะ พี่น้องนะคะที่มา ตอนนี้เราจะมีอะไรกันนะคะ ตุ้มโฮมกันกินที่จำปาดงแล้วนะคะ มาถึงแล้วก็แปลกหูแปลกตานะคะ เพราะว่า ไม่ได้มาตั้งนานเนาะ
ต่อแล้ว
ดีใจนะคะ มาถึงก็เพื่อนๆก็ยังนะคะ
มินแม่มามินแม่มา
โอ้
แม่มาแล้วแม่มา
อบอุ่นเหมือนเดิมนะคะ งานของลุงช่างใน
ใช่มันจะแสบมือเลยพี่นุชจะจับตา
พรุ่งนี้นะคะ เราก็มาต้อนรับนะคะทำคืนนี้ก็คงจะนะคะ
จับตาไม่ได้
เตรียมงานนะคะทำกับข้าวกับปลา เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะมีการใส่บาตรนะคะ
โอ้แม่สวัสดีค่ะแม่จ้าสวัสดีค่ะ
มากันพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะคะ
ใครเป็นใครเนี่ยรู้แต่ว่าคนเสื้อแดงจะมีเรา
<laughs> โอ้โห ยังจำได้ดีเนาะนี่นะคะ
อะไรนะ
พ่อเปาแม่ออฟก็
อุ้ยมีลาบูบูด้วย
มาแล้ว มาถึงกันทุกคนนะคะ
ของใครของใคร
ที่เราเคยอยู่ด้วยกันก็
ลาบูบู ลาบูบูแพงอยู่นะ อ้าวอดแล้วลูกแม่ไม่ได้ซื้อ
<chuckles>
โดนหลอกนั่นแหละ
โดนหลอกแล้ว นั่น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 เห็นไหมมันทำขา
เตรียมงานกันนะคะ วันนี้ก็คงจะเตรียมแบบ เนาะ เห็นหลายหน้าหลายตานะคะ มาถึงแล้วเราก็ดีใจนะคะ ที่ยังอบอุ่นเหมือนเดิมนะคะ คึกคักคึกคื้นเหมือนเดิมอยู่ ครัวก็ทำใหม่นะคะ คงจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ เพราะว่าเคยเห็นดูอยู่ในคลิปนะคะ แม่เจ้ยก็เอานี่แหละข้าวโพดมาฝากเพื่อนๆ เราเต็มนี่เลยนะคะ ข้าวโพดหวานนะคะ เราจะทำกินสู่กันกินนี่แหละเนาะ มาตั้งเยอะแยะนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้กำลังทำ แล้วก็มาทำด้วยกันนะคะ ตอนนี้
ใครทำจิ้มกุ้งอ่ะ จิ้มกุ้ง จิ้มกุ้งนะ
นี่นะคะ เราก็ไปเดินดูรอบๆ นะคะ ที่เราไม่ได้มาตั้งนาน ไม่รู้จะนอนดูที่ไหนเนาะ นี่นะคะ ไปเดินดูรอบๆ ก่อนนะคะ พ่อเปาก็มาแล้ว โอ้ อ้อยที่ปลูกไว้นะคะ ตอนที่เราดูแลนะก็สวยงามแล้ว หมากก็ยังเหลืออยู่นะคะ ยังเหลืออยู่อีก โอ้ นี่นะคะ ร้านยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ ร้านน้ำแข็งไสของแอดแอนก็ยังเหมือนเดิมนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเปิดขาย เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีเหมาไว้แล้วนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ ตรงนี้จะเป็นศาลาเนาะ แต่ก่อนที่เราอยู่ ตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่นี่ ด้านหน้าองค์ปู่นี่นะคะ บรรยากาศยามค่ำนะคะ เพราะว่ามาถึงแล้ว มาถึงทุกคนแล้วนะคะ ก็ยังสวยงามเหมือนเดิม ใครมาอีกแล้วนี่ก็คงจะเป็นรถยายสมรบ่เนาะ มาก่อนเราอีกนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เห็นคลิปยายสมร ไปเดินดูรอบๆ ก่อน โอ้ ยังสวยงามเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้มีรังนกตอนที่เราอยู่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ มีตั้งหลาย เขียว สวนนี่ก็ยังอุดมสมบูรณ์นะคะ ยังเขียวยังงามอยู่ มาเดินดูรอบๆ ก่อนนะคะ ที่เราเคยมาถอนหญ้งถอนหญ้า มันก็ยังงามอยู่เหมือนเดิม พาดดอกอะไรเนี่ย ยังบานสะพรั่งอยู่นะคะ สวนหย่อม สวยงาม สวยงามเนาะ เราเคยดูแล ก็ไม่ได้ลืมนะคะ มาที่นี่ก็ยังคิดถึงนะคะ บรรยากาศเก่าๆ โอ้ นี่นะคะ มาถึงแล้วนะคะ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ พรุ่งนี้ก็เตรียมงาน เตรียมงานอยู่ ยังเหมือนเดิมนะคะ ที่เราเคยดูแลนะคะ สวนสุขนะคะ สวนสุข ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิม ยังดอกไม้เหมือนเดิมนะคะ สวยๆ งามๆ กระท่อมนะคะ เรือนทอง เรือนทองก็ยังสวยงามนะคะ ยังไม่ผุพังนะคะ ยังงามงามเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามีคนดูแลเนาะ มีคนดูแลประจำนะคะ อยู่ที่นี่ โอ้ กล้วยไม้นี่แหละที่เรายังอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ ช่วงนี้หน้าฝน หน้าฝนไม้ดอกไม้ประดับก็ยังงามงามนะคะ ไม่เหี่ยวแห้งเนาะ มันสวยงาม เพราะว่าช่วงนี้นะคะ หน้าฝน สวยงาม ตรงนี้ก็ อ้าว มะละกอออกลูกแล้วนี่ พริกใส่ตำมะละกอก็ยังสวย โอ้ นี่นะคะ ทางขึ้นนะคะ พริกสีฟ้าเนาะ สวยงาม สวยงามอยู่ มะละกอออกลูกแล้ว ให้เราได้กินแล้วนะคะ ที่ปลูกไว้ดูแล ตรงนี้สวยงามเหมือนเดิมนะคะ พืชผักสวนครัว ในสวนหย่อมนี้สวยๆ งามๆ นะคะ นี่แหละ ศาลาธิดาเศรษฐีก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ